รวมรถมือสอง jk นำเสนอให้ชม Nissan sunny Neo นะคะ คันนี้เป็นรถยนต์ปี ศูนย์สี่ ค่ะ เครื่องยนต์ หนึ่งพันแปดร้อย ซีซี เกียร์ออโต้นะคะ มีถุงลม มี abs มีดิสเบรกสี่ล้อ ระบบไฟฟ้าใช้งานได้ครบสมบูรณ์ตลอดทั้งคันนะคะ รถคันสวยกว้างๆ ราคาประหยัดค่ะ เพียง สี่หมื่นเก้าพัน บาท ราคาถูกมากๆ เอาไปใช้คุ้มค่าคุ้มราคาแน่ๆนะคะ ภายในเป็นเบาะหนังค่ะ เบาะคนขับมีตำหนิรอยขาดนิดนึงนะคะ ตามสภาพนะคะทุกท่าน เกียร์ออโต้นะคะ เครื่องเกียร์ช่วงล่างใช้งานปกติ แอร์เย็นค่ะ สีสันรอบนอกก็พอได้ ภาษีปี หกห้า นะคะ กันแดดกันฝนได้ค่ะทุกท่านล้ออะไหล่มีให้นะคะ สี่หมื่นเก้าพัน บาทตามสภาพ อยู่ที่จังหวัดนนทบุรีค่ะสนใจโทรคุยสอบถาม ติดต่อนัดดูรถ ติดต่อโดยตรงด้วยตนเองนะคะ ตามเบอร์โทรใต้คลิป อย่าลืมสอบถามให้ชัดเจนและสบายใจก่อนตัดสินใจด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ